นางเอกมิวสิกสวยครับ โอเค ไปหยุดอันนี้ดูมิวนางเอกมิวสิกเพลินโอเค สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ผมจะมาแชร์คอร์ดนะครับผมการเล่นคอร์ดของเพลง ตีหนึ่งที่คูเมืองนะครับ พอดีคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วผมพูดไปเกี่ยวกับเรื่องโหมดนะ โหมดแล้วครั้งนี้มีเพื่อนๆคนหนึ่งมาพูดเกี่ยวกับ chord tension ผมก็เลยพอดีเพื่อนผมบอกเฮ้ยมึงเล่นเพลงนี้สิอะไรเงี้ยเพราะดีอะไรเงี้ยก็เลย เอาแล้วกันเลยแล้วเอาเพลงนี้มานะครับผม ก็เลยจะมาแชร์วันนี้นะครับผมว่าผมใช้คอร์ดอะไรบ้างนะในการเล่นเพลงนี้นะจริงๆไม่ยากเลยนะครับแป๊บเดียวก็จบแล้วนะโอเคเราเข้ากันเลยแล้วกันนะอ้อ ถ้าผิดพลาดประการใดก็เหมือนเดิมนะครับขออภัยไปด้วยละกันเพราะว่า take เดียวยาวเหมือนเดิมนะครับผมโอเคเริ่มที่คอร์ดแรกเลยละกันคอร์ดแรกก็จะเป็น B minor 7 นะครับ ใครจะเล่นตรงไหนก็ได้แล้วแต่นะครับผมเล่น position นี้นะเดี๋ยวผมจะมีไดอะแกรมให้เห็นนะครับว่าคอร์ดเนี่ยอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนั้นนะ B minor 7 นะครับห้องแรกห้องที่ 2 ก็เป็น ที่ผมใช้คือ E7 flat 9 นะครับมี tension มาแล้วนะครับ อันต่อไปนะครับเลย ห้องที่ 3 ก็เป็น A major 7 ห้องที่ 4 ก็ A major 7 นะครับผมแต่กดกันคนละแบบนะครับแต่ก็ major 7 เหมือนกันนะครับ โอเคนะห้องที่ 5 กลับไป B minor 7 ห้องที่ 6 E7 flat 9 ห้องที่ 7 เป็น เป็น C sharp minor 7 นะครับ ห้องที่ 8 ก็เป็น F sharp 7 นะ ก็ 8 ห้องนี้ loop นะครับ ครบ 8 ห้องเริ่มใหม่ ครบ 8 ห้องเริ่มใหม่นะครับ ผมก็จะวนอยู่อย่างนี้นะครับผมทั้งเพลงเลยนะครับ เล่นแมตอน intro ก็จะมี clipping อยู่หน่อยนะครับถ้าฟังนะครับจะมี clipping กีต้าร์อยู่นะครับ อะไรประมาณนั้น โอเค คราวนี้เรามาลองเล่นด้วยกันนะลองมาลองเล่นด้วยกันนะครับผม ก็จะเป็น ผมไอ้นี่เลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมบอกคอร์ดก่อนดีกว่า โอ้ทำไปคงมางงนะครับ การคอร์ดกดคอร์ด minor 7 ผมเนี่ย B minor 7 ก็จะเป็นลักษณะนี้นะแล้วมีไดแกรมนะครับผมจะเป็นลักษณะของ ส่วนใหญ่ R&B ผมจะชอบใช้ position แบบนี้นะ ในการเล่นนะ อะไรประมาณนี้ 7 flat 9 นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วขึ้นไดแกรมนะครับผม A major 7 รูปนี้แล้วก็แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเขาไม่มีในอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวผมเขียนให้นะ แล้วก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ C sharp minor 7 ไม่น่ายากนะครับ อันนี้น่าจะมีชั่วนะครับ แล้วก็ F7 นะครับผม โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมอ๋อก่อนเริ่มมีอีกนิดนึงมีกิมมิกนิดนึงนะ บางท่อนผมจะเล่นเป็น จะเป็น E7 นะครับ E9 E9 dominant 9 นะ แล้วก็เป็น flat 9 นะครับ เป็น tension เดี๋ยวผมทำให้ดูนิดนึงนะผมชอบเล่นรอบที่ 2 นะครับ เป็น E9 แล้วก็ E 7 flat 9 แล้วก็กลับมา โอเค คราวนี้เราลองเล่นด้วยกันนะครับ โอเค one two three four B minor อ๋อ sorry โทษทีครับ โอเค มาเริ่มกันเริ่ม one two three four two two three four three two three four four two three four five two three four six two three four seven two three four eight two three four B minor E7 flat 9 A major 7 A major 7 B minor 9 เอ้ย 7 E7 flat 9 C sharp minor 7 F sharp 7 นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม โอเคครั้งนี้ผมอยากแชร์การเล่นอีกนิดนึงนะ มันเป็น จะบอกไง มันเป็น feel R&B ถ้าเกิดคนไปเล่นคนเดียวอาจจะแบบดู cool นะ อาจจะเล่นเป็นประมาณ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นปึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึงตึ๊ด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  ตึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรประมาณนี้ครับ แต่ไม่ต้องเล่นทั้งหมดนะอาจจะเล่นเป็นบางท่อนแบบที่ผมเล่นนะครับ อะไรประมาณนี้เมื่อกี้ผมทำให้ดูว่า มันเล่นประมาณไหนครับ อะไรประมาณนี้นะครับโชว์วิธีการเล่น Variety นะอยากแชร์ให้เพื่อนๆนะครับเผื่อเอาไปเล่นตัวเดียวร้องเท่ๆนะครับ โอเคนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไม่มากก็น้อยนะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ